สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับช่วงใหม่ของเรานะล้วงลับคำศัพท์ช่างนะครับ ก็ช่วงนี้จะเป็น on air เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้ได้ดูกันแบบเพลินๆนะครับ ซึ่งบางทีเราไปได้ยินช่างเขาคุยกันช่างกับช่างด้วยกันเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเลยนะครับฉะนั้นผมจะมานำเสนอให้ได้เข้าใจกันว่าจริงๆแล้วคำที่ช่างเขาพูดหมายความว่าอะไรนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเสนอคำว่าโครงคร่าวนะครับหรือมันอาจจะเพี้ยนไปเป็นโครงคร่าวก็ไม่ผิดนะครับให้เราเข้าใจกันว่าเป็นคำเดียวกันโครงคร่าวเนี่ยไม่ใช่ข้าวที่เรากินนะครับจริงๆโครงคร่าวความหมายของตรงตัวของมันก็เลยโครงนี่แหละโครงแบบทั่วไปเลยนะครับเพื่อเตรียมพร้อมในการติดตั้งงานจำพวกฝ้าฉาบเรียบฝ้าทีบาร์หรือฝ้าแขวนหรือจะเป็นพวกผนังเบาก็ตามแต่นะครับขอให้เราเข้าใจว่ามันคืออันเดียวกันนะครับซึ่งวัสดุของโครงคร่าวเนี้ยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะจะเป็นสแตนเลสสังกะสีชุบซิงค์หรือเป็นเหล็กก็ได้นะครับขอให้เราเข้าใจกันว่ามันคือโครงที่เขาขึ้นไว้คร่าวๆให้ pattern มันคือโครงเรามองออกแล้วมันคือโครงอะนะครับหน้าที่ของมันสำคัญเลยก็คือช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับงานพวกนี้แหละครับคือมันต้องแข็งแรงได้มาตรฐานมากๆนะงานจำพวกนี้เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานไม่สุ่มเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของเรานั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาเสนอคำว่าอะไรต่อรอติดตามได้เลยครับสนุกแน่นอน